สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้พบเรา
สองพ่อลูกครับ
สองคนรู้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันต่อใน อี พี ที่แล้วนะครับเรื่อง
ครับ
เกี่ยวกับหลวงพ่อเขียววัดหลงบนนะครับ
อ๋อ
ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องเหรียญ
เรื่อง
เหรียญหลวงพ่อเขียวรุ่นแรก
อือฮะ อือฮะ
ที่เราค้างกันไว้เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับ
ครับ
อ่ะ จะถามเรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อเขียวนะครับ ก็ว่ามาเชิญครับผม
อ่าเหรียญหลวงพ่อเขียวสร้างปีอะไรครับ
เหรียญหลวงพ่อเขียวสร้างปีอะไรสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับผม เหรียญพ่อเขียวทำพร้อมกับรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ที่คลิปที่แล้วเราได้พูดถึงกันไปแล้วครับนะ
ครับ
จำนวนการสร้างของเหรียญโดยประมาณที่ ห้าพัน เหรียญโดยที่มีข้อมูลนะครับครับ
แล้วมีเนื้ออะไรบ้างครับ
เนื้อของเหรียญหลวงพ่อเขียวนะครับ ตาม ตามที่ เล่นกันก็คือมีเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ที่เป็นมาตรฐาน แล้วก็ส่วนที่พบหาน้อยและมีอยู่ก็คือเนื้อของทองแดงผิวไฟ และก็ทองแดงลมบำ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  แต่ทองแดงลมดำกับทองแดงผิวไฟ อันเนี้ยมีน้อยมากนะลูกนะที่เคยพบผ่านตากันไปนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มาตรฐานก็จะเป็นทองแดงกระไหลทองนะครับ ก็จะแยก เป็นบล็อก
ครับ
อ่า เป็นบล็อกนะครับ บล็อกก็คือจะมีบล็อกที่เป็น นิยมสากลก็คือ มีทั้งหมดอยู่สี่บล็อก เหรียญเนี่ยนะลูกนะหนึ่ง
อ่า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 
เป็นบล็อกสองบี้สามแบน
ครับ
สอง เป็นบล็อกจุดอ่ำตัน
ครับ
สาม เป็นบล็อกจุดอ่ำกวง สี่ เป็นบล็อกธรรมดา ซึ่งบล็อกธรรมดาเนี้ยไม่มีจุด
ครับ
อ่า ไม่มีจุดนะครับ เรื่องของบล็อกก็จะประมาณนี้กับเหรียญนะครับลูก ส่วนสนนราคา
ครับ
ก็ ความหายาก ความสวย
ครับผม
พวกนี้ก็คือไล่เรียงกันมาตาม ตามบล็อกก็คือสองบี้สามแบน แล้วก็มา อ่ำตันกับอ่ำกวงนี่คือจะราคาใกล้เคียงเคียงเคียงกัน
A few
อะไรนะ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
อ่า ใกล้เคียงกันครับนะ
<laughs> ครับ
อยู่ที่ความสวย แล้วก็บล็อกธรรมดาก็จะถูกมา
ครับ
แต่พวกนี้ก็สนนราคาหลักแสน
ครับ มีจำนวนเท่าไหร่ครับ
จำนวนนะฮะ
ใช่ครับ
เตบอกไปแล้วประมาณ ห้าพัน เหรียญ
ห้าพันเหรียญครับ
ห้าพัน เหรียญ ตัวนี้ ห้าพัน เหรียญนะครับ ประมาณ ประมาณ ห้าพัน เหรียญ เพราะว่าตอนนั้นในยุคนั้นเนี่ยมันคงจะไม่ได้มีการจดบันทึกไว้เป็น ลายลักษณ์อักษร แต่เขาคาดการณ์กันในตอนนั้นว่าประมาณ ห้าพัน เหรียญ
ครับผมแล้วดูยังไงว่าแท้ครับ
ดูกันไงว่าแท้สำหรับเหรียญพ่อเขียวเนี่ยนะลูก เอาเรื่องแท้ก่อนเรื่องนะ แท้ หลักเบสิกที่เขาใช้ดูกันเลยเนี่ย ที่ดูกันเนี่ยนะ เหรียญส่วนใหญ่เนี่ย เหรียญหลวงพ่อเขียวจะดูหนึ่งจุดแรกนะครับ ก็คือด้านหน้าเหรียญเนี่ย ตรงบริเวณ รอยปิ
ครับ
รอยปิแนวนอนที่อยู่ระหว่างร่องหูเหรียญ
ครับผม
นะกับขอบเหรียญด้านบน
ครับ
เดี๋ยวก็ขึ้นรูป
ได้
ให้ดูด้วยนะครับตรงนั้นหนึ่งจุดที่ใช้ดูนะครับจะเป็นรอยปั๊มกระแทกซึ่งจะเกิดจากการปั๊ม
ครับ
อันนี้จะเป็นหนึ่งจุด
ครับ
จุดที่สอง
ครับ
ที่ใช้ดูก็คือรอยกระชากขาดของตัวตัดด้านหลังหูเหรียญตรงมุมด้านบน
ครับ
ด้านบนนะเยื้องมาทางขวามือเราลูก
ครับ
เดี๋ยวก็ขึ้นรูปให้ดูนะครับตรงนี้จะมีเกือบเกือบเหรียญแท้จะมีเกือบทุกเหรียญนะครับ
ครับ
เป็นจุดหนึ่งในการที่ใช้ในการพิจารณาดูได้
ครับ
นะส่วนอื่นก็ต้องศึกษาเรื่องของอรอยตัด
ครับ
กระไหลแล้วก็เส้นความคมชัดอะไรพวกนี้ลูกเป็นตัวผสมเข้าไปด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้เป็นจุดเบสิกคร่าวๆก่อนครับ
ครับ ครับผม
ส่วน
เก๊ดูยังไง
เก๊ดูยังไงใช่ไหมเก๊ดูยังไงเก๊ในตอนนี้ที่พบเจอในวงการก็อยู่ประมาณที่ที่ที่จากข้อมูลในกลุ่มในกลุ่มพ่อเขียวนะครับจะมีอยู่ประมาณสาม สามตัว
ครับ
นะที่เจอกันก็คือหนึ่งวอจุดสองวอจุดหูหลุมสามขอบแหว่ง
ครับ
อ่าเริ่มมาที่อ่าวอจุดก่อนวอจุดก็จะอยู่ด้านหลังเหรียญจะมีหลุมอยู่ตรงวอแหวนนะครับตรงตรงวอแหวนนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งของของตัวปั๊มเก๊นะครับเขาเรียกว่าวอหลุม
อือฮึ
แล้วก็สองหูหลุม
ครับ
หูหลุมก็คือใบหน้าหลวงพ่อนั่นหันหน้าเข้ามาหาเราเนี่ยหันหน้าเข้ามาหาเราเนี่ยจะเห็นหูข้างซ้ายหลวงพ่อ
ครับ
หันหน้าเข้ามาด้านซ้ายหลวงพ่อจะมีหลุมเล็กๆอยู่แล้วก็ด้านขวาหลวงพ่อด้านหูด้านขวาหลวงพ่อจะมีหลุมตื้นๆอยู่อันนี้เขาเรียกว่าบล็อกหูหลุม
ครับ ครับ
สามขอบแหว่งขอบแหว่งก็จะอยู่บนหันหน้าหลวงพ่อเข้ามาเหรียญเข้ามาหาเรานะครับ
ครับผม
จะอยู่ด้านบนขอบเหรียญด้านซ้าย
ครับ
ตามรูปแล้วก็ด้านล่างแนวใกล้ๆกันตรงๆเยื้องๆกันมาจะอยู่ด้านล่าง
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งจุดที่น่าจะเป็นตัวเก๊ที่ออกมาสักพักแล้วสักพักแล้วแล้วก็ก็ก็อันตรายจุดนี้นะครับที่เขาเขาเจอกันนะครับประมาณนั้นนะครับ
ครับ
จะมีอะไรถามอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ก็ไม่มีอ่ะ
<laughs> โอเคได้สำหรับเหรียญพ่อเขียวเธอพูดทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่ยอดนิยมนะครับของทางภาคใต้เป็นเหรียญที่ที่มีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะคนก็เลยมีความต้องการเหรียญกันเยอะแล้วก็ตัวเก๊เนี่ยคนศึกษาเรื่องของตำหนิพิมพ์
ครับ
รอยปั๊มรอยตัดอะไรพวกนี้ให้แม่นนะครับไม่งั้นมีโอกาสเพราะของฝีมือออกมาเยอะมากลูกช่วงนี้ออกมาเยอะมากนะครับต้องต้องต้องระวังนิดนึงนะครับอันนี้ที่ผมบอกไปนี่มันเป็นแค่จุดตำหนิคร่าวๆที่ใช้ดูเบสิกเหรียญเริ่มต้นของเหรียญหลวงพ่อเขียวก่อนได้
ครับ
ส่วนเรื่องของราคา ไม่ว่าจะเป็นทั้งสี่บล็อกไม่ว่าจะเป็น บล็อกจุดสองมีสามแบนบล็อกจุดอ่ำตันอ่ำบล็อกจุดอ่ำกวง บล็อกธรรมดาไม่มีจุดพวกนี้ ทุกอย่างมีสนราคาเป็นแสนทั้งสิ้นนะครับยิ่งสองมีสามแบนนี่แพงมาก ช่วงนี้ก็อยู่มันเคยมีถึงสองแสนต้องมีเป็นแสนแน่นอนส่วน อ่าบล็อกอ่ำตันกับอ่ำกวงนี่ก็อยู่ความสวยก็หลักแสนแน่นอนถ้าไม่สวยก็ ลดหลั่นลงมานะครับส่วนบล็อกธรรมดาก็สวยๆก็ ต้องมีเฉียดแสนแล้วผมว่าอย่างนี้ต้องมีเฉียดแสนแล้วต้องมีเฉียดแสนแล้วเพราะว่าด้วยความที่สร้างพร้อมกันแหละนะครับแต่ว่าประสบการณ์ก็ไม่ได้ด้อยค่าไปกว่ากันในบรรดาทั้งสี่บล็อกนะครับ
ครับ
ประสบการณ์นี่ โชคโชนเยอะแยะมากมายนะครับเป็นเหรียญที่มีคุณค่าทางจังหวัดนครศรีธรรมราชมากแล้วก็ ท่านเป็นเกจิที่ ลูกเราไปไหว้มาแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูทีก็ได้ท่านจะไม่เน่าไม่เปื่อยสรีระท่านยังอยู่ที่วัดให้เราไม่ได้กราบไหว้นะครับที่วัดหนองบนนะครับ
ได้
ถ้าใครมีโอกาสก็เที่ยวภาคใต้นะครับนครศรีธรรมราชก็ชักชวนให้ไปไหว้สรีระสังขารท่านนะครับที่วัดหนองบนไปไม่ยากนะครับทางไปมาสะดวกแล้วปัจจุบันนะครับยังไงก็มีโอกาสก็ลองแวะเวียนไปกับสรีระสังขารท่านได้ครับนะครับ
ครับ
โอเค คลิปนี้ถ้าเปลี่ยนพ่อเขียวเราก็ทิ้งท้ายไว้แค่ตรงนี้นะครับคงคงคงจะจบตรงนี้เดี๋ยวไว้โอกาสหน้า
ครับผม
ลูกชาย อยากรู้เรื่องพระเกี่ยวกับองค์ไหนหรือยังไง เราก็จะมาทำ
คลิปให้ดูนะครับ
คลิปให้ดูกันอีกนะครับ
ครับผม
ส่วน วันนี้ยังไงก็ถ้าดูแล้วถูกถูกใจยังไงขอฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
ครับ
ครับอย่าลืม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์ครับ
กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคร
subscribe กระดิ่งให้เรานะครับ
ับ
ครับสวัสดีครัับพบกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีคร บ